นะคะ
ครับ
โอเคค่ะเป็นไงคะสองสาวกับการร่วมงานกับพี่ฟิวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ดีค่ะดีใจ เหมือนเราแบบเคยผ่านการร่วมงานกับพี่ชิวมาแล้วก็เหมือนรู้กันแหละว่าอะไรเป็นอะไรแล้วพอทีพอเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เหมือน
อืม
จริงๆทำงานกันง่ายขึ้นไหมพี่ฟิวใช่รู้สึก
ใช่ใช่
อืม
ว่าเรารู้กันแล้วแต่ว่ามันจะไปยากตรงที่ character บทแล้วก็ความยากในแต่ละ scene แหละ
ในการถ่ายทำใช่
ใช่ใช่ใช่
ทีมงานเรานิดนึงแล้วกันค่ะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไง
อืมอืม
เออจริงๆมันก็คงจะเป็นเรื่องของด็อกเตอร์สองคนแหละครับ
อือหือ
ที่เป็นนักมนุษยวิทยากายภาพก็ใกล้จะจบแล้วก็มาเจอกับอุบัติเหตุหนึ่งที่เครื่องบินตกก็ต้องกลับมาช่วยงานกันแล้วก็ในอุบัติเหตุเนี้ยมันดันมี หัวกะโหลกขึ้นมาที่เป็นปริศนาเลยทำให้ทั้งสองคนเนี้ยเขาต้อง
อืม
ไขปริศนาของหัวกะโหลกนี้โดยที่เขา ไม่ได้ถูกกัน
ไม่ได้ถูกกันหมายถึงว่าเราทะเลาะกัน
อืม
ใช่
ใช่
ดีกัน
เราไม่ถูกกันเราก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
มีเรื่องราว
มันก็มี
อืม
ให้กลับมาคิดวกวน
อืม อ่าเออเป็นต่อเพลงเป็นอะไรไปเลย
เออ
ใช่
ถู
เออ
ก
เออใครนอนไม่หลับบ้าง
ก็มีเรื่องรบเรื่องเลย
หลับบ้าง
อะไรอย่างนั้นค่ะ
เออ
อืม
แล้วกินเบคนอนหลับไหมคะกับเรื่องนี้
อ๋อนอนหลับค่ะกลับบ้านไปเหนื่อยเลยหลับเลยหลับฉ่ำเลยคุณพี่ใช่
จริง
เออ
เพราะว่าเราใช้เวลาถ่าย2 วัน
ใช่
สองวัน
หนักๆเลย
หนักๆเลยก็เช้าจน4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ตุ้ม
อะค่ะใช่ก็ ยากเรื่องนี้ก็ยากเพราะว่าจำได้เลยว่าก็คุยกับพี่ฟิลเหมือนกันตอนที่อธิบายเรื่องราวอะ
ก็คือฟังอะไร
เราต้องโอ้อะไรนะคะ
ฟัง
Google Translate ปะคะพี่ฟิ
ใช่
อ่า
ลใช่ แต่ก็โอเคเราก็พร้อมลุยกันใช่ค่ะ
ก็
เรื่องที่แล้วพี่เดียก็คือจำศัพท์พี่เดียตอนนี้มาจำศัพท์วิชาการกันแน่
เป็นกระดูกเป็นอะไร
ใช่ แต่รู้สึกว่าดีนะเหมือนเราจบอันเนี้ยเราจะเก่ง science ขึ้นมาทันทีเลยแต่ก่อนเราไม่
เออ
เออ
เก่งนะ science จะเป็นวิชาที่ไม่ชอบ
เออ ต้องจำศัพท์เทคนิคอะไรกันขนาดไหนไหมคะ
ก็ ของฟรีนมันจะเป็น history ถ้าส่วนใหญ่เพราะว่า
อืม
character ที่เขาได้รับเนี่ยเขาก็จะเป็น feel ประมาณว่าแบบเขาจะศึกษา
แต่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 
อ่ะไปครับโอเคอ่ะไปไปโอเค
แต่แต่
เขาจะศึกษาโอเคเราแม่งเล่นกันทำไม
เล่นเอาแล้ว
เห็นนะคะ
คุณพี่จังหวะไปก็แบบ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะศึกษาแบบเกี่ยวกับแบบประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบโบราณคดีอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นคนที่รู้เรื่องเนี้ยเยอะแบบเอาออกไซต์งานค่อนข้างบ่อย
โบราณคดีโอเค ครับ
ค่ะ
จะไม่ค่อยอยู่ในแลบเหมือน
ในแบบ
ใช่
บัวอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ถ้าเป็นบัวก็จะอยู่ใน
ใช่
lab ตลอดเลยแหละก็จะค่อนข้างรู้เรื่อง fact เยอะมากๆรู้ทุกอย่างเลยแหละ
วันนี้ก็จะเก่งในเรื่องของโครงสร้างสัณฐานของกระดูกมนุษย์จากลิงมาสู่คนอะไรเงี้ยอยู่ในแลบตลอด
เออ อะไรอย่างนั้น แล้วของฟินก็จะเป็น feel แบบมีบู๊ด้วยเพราะว่าเราออกสายงานบ่อยเราก็จะต้องแบบเจอกับพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาขโมยของเก่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะก็ต้องแบบมี
อืม
skill ติดตัวนิดนึงที่พิญญาเขามีแต่ฟินไม่
เออ
พอฟินบอกหมูปั๊บก็จะมีขึ้นมาอีก
เออ เออ
ใช่ เอาอีกแล้วเหรอคะอย่างเงี้ย
นิดนึงสำหรับเขาคืออะไรที มันต้องประกอบภาพ
นิดนึงก็ อาจจะต้องดู pilot
เออ
ว่าเราทำนิดนึงไปขนาดไหน
<laughs>
แล้วในส่วนของประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเราต้องไปศึกษาคำศัพท์การแบบจดจำอะไรบ้างไหม
ค่ะ
อืม
โอ้ใน pilot ก็มีที่แบบต้องมานั่งเห็นว่าเราเห็นหัวกะโหลกนะแต่เนี่ยมันคงไม่ใช่หัวกะโหลกแบบคนปกติแน่ๆอะไรเงี้ย
ปกติใช่
มันคือแบบผิดสังเกตจากที่เราเคยเห็นมาแบบหลายๆอันอันนี้มันแบบทั้งสีดำเกือบค้ำอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนวิเคราะห์สิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะใช่
จะเสริมนิดนึงว่าพอตัวละครน้องเขาออกไป on-site ข้างนอกอะฮะแล้วเขาจะเห็นอะไรมากกว่าคนนี้
ค่ะ
อืม
Yeah.
แล้วเขาก็จะเห็นว่าหัวกะโหลกมนุษย์อะเขาเห็นแล้วว่ามันเป็นมัมมี่แต่ว่าในการเกิด
ค่ะ
เหตุครั้งเนี้ย มันเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมันไม่น่าจะมีหัวกะโหลกแบบนี้อยู่ในนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาก็เลยวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแหละอะไร
อ่า
ใช่
เงี้ยฮะ
ซึ่งมัน impossible ไงคะแบบเอ้ยอยู่ดีจะมีมัมมี่ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นจุดที่กำเนิดว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราจะต้องมาไขปริศนาสิ่งนี้กัน
อืม แต่มันไม่น่ากลัว กลัวเลย
<laughs>
มันมีความท้าทายยังไงกับแบบว่าทั้งสามท่านเลยทั้งผู้กำกับนักแสดงอะเรื่องเนี้ยท้าทาย
นะ งานใหญ่แล้วเนาะ
แล้วถามผมว่า เออจริงๆมันเป็นงานที่ยากชิ้นหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบสนุกแล้วก็
ค่ะ
ท้าทายกับสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้เคยทำอะฮะแล้วพอได้อ่านนิยายรู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรที่ยากเยอะแล้วก็ เอาจริงๆบอกน้องสองคนแหละว่ามันมีความ หนูต้องโยกตามแล้ว
<laughs>
ก็เอาจริงๆผมว่าในการทำงานตั้งแต่ปิดพักมามันมีความคิดถึงเขาทั้งสองคนแล้วก็รู้สึกว่าอยากเห็นเขาสองคนให้เป็นแบบ ทั้งพิญญาทั้งสุยาว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเอาง่ายๆคืออยากให้เขาเก่งขึ้นในสายตาของทุกๆคนนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออเรามาสนุกด้วยกันดีกว่าแล้วก็อย่างที่ฟรีนบอกแต่ว่าพอมันกลับมาเจอครั้งเนี้ยสายตามันบอกได้ว่าแบบ มันเป็นสายตาที่ เรารู้จักกันแล้วอ่ะมันไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอที่กองแล้วก็แบบ
<laughs>
พี่คือใคร
เออ
น้องใครอะไรเงี้ยฮะ
เออ
มันก็รู้สึกว่าแบบมันมีความผูกพันใน relationship
ค่ะ
ไป VIS แล้ว
กันอะไรเงี้ย
แล้วซีนกับเอกอะ
ครับ
มาท้าทาย
โอ้
โอ้
โอ
ในเรื่องมันก็ตีกันฉ่ำเลยก็แบบมันก็
้
อืม
ต้องมีด่าปะทะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยที่ฟรีนกับเบครู้สึกว่าอันเนี้ยยากเพราะว่า
ใช่
เราเล่นแบบ love scene หรือว่าเล่น scene แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ยากเท่านี้ใช่
อืม ไม่ยากใช่แต่ด่าไม่เป็นนะ
ใช่ก็ต้องแบบ เอาเบอร์ไหนพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะลองทำครั้งแรกจริงๆอะไรเงี้ย
แต่เรื่องนี้ฉ่ำ
ใช่
ชอบ
Yeah.
หมายถึงว่า
ด่า
ด่ากันฉ่ำ
ด่ากันฉ่ำ
มีจิกหัวกันแน่นอน
อ่า
เคล็ดการด่าจากตรงไหนไหมคะ
ก็ใส่เอาหน้าเซตได้เลยค่ะแบบก็ถามว่าพี่ฟิวอยากได้ประมาณไหนเพราะว่าอันนี้ไม่รู้จะทำการบ้านจากอะไร
อืม อืม
ก็ต้องมานั่ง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 ฟังพี่ฟิวอธิบายให้ฟังว่าเออตัวละครมันมีปมอะไรในหัวใจถึงต้องแบบเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าต่างต่าง
อืม
character มันก็จะมี พื้นฐานไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
อย่างเมื่อกี้อะค่ะ
เบคก็ว่าเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ของเบคนี่ต้องเจอ improvise
improvise หน้าเซตอะ
พอคนนี้ด่าแบบฟรีนไปอีกฟรีนได้แค่นี้เหรอได้พี่แล้วน้องด่าไปเถอะนะเบคก็จะแบบ
เออ
ระเบิดนี่เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความสนุกในการ
ใช่
improvise
เออฟังทันไหมคะว่าเขาด่าอะไรยังไง
ฟังทัน
ฟังทัน
แต่ว่าแค่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบขึ้นเสียงอะ
เออ
like at all อะแล้วแบบโอเคโอเค ออกมาออกมาออกมาอย่างเงี้ย
จริงๆใน pilot อะพอมันตัดด้วยสั้นๆนะมันจะมี react หลังจากที่เขาโดนว่าแล้วอะแล้วหน้าเขาแบบว่าแบบ อยากจะไปจิกหัวกลับมาตรงมากอะไรเงี้ยมันมีแต่ว่าเราทำไม่ได้ไงก็แบบเดี๋ยวเราไปดูในซีรีส์ดีกว่าอะไรเงี้ย
มันบิวมาแล้วอะเนาะใช
มันบิวมาแล้วแล้วตาเขาแบบนี่มากแบบ
่
เราก็ใส่เยอะซะด้วย เออได้ได้ฟังบีมาแล้วก็ใส่เลย
เออ
เออ
ส่งไปส่งกลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อืม่ เอาด่าฉ่ำขนาดนี้จะมีมาฮอปฉับไหมคะ
มีอะไรนะคะ
ฮอปฮอป
ฮอป
ชอบเหรอครับ
ครับ
ฮอป
ครับ
เขินเขิน
ครับ
ฮอป
มีแหละมีแหละครับ
ก็มีบ้างีละค่ะ
ม มุมน่ารักน่ารัก
ก็เสิร์ฟอยู่
เสิร์ฟ
รับอะไรจ๊ะ
<laughs>
ชีเสิร์ฟอยู่ก็ก่อนที่จะแบบได้มาด่ากันก็ เคย
รับอะไรจ๊ะก่อน
รับอะไรจ้ากันมาก่อน
อย่างนั้น
จ้ะ
เลย อาจจะได้ชมกันเมื่อไหร่คะสำหรับเรื่องนี้
เอาแย่แล้ว
ผมพร้อมก่อนเลยครับ
อ่ะรอติดตามรอติดตามดีกว่าแม่เพราะว่า ฮอป
อยู่ก็เหนื่อยขึ้นมาเฉยเลย
พี่มันฮอปไม่ได้หอบปะ
Coming soon ค่ะ Coming
นี่สุด
Coming soon
soon
โอเคค่ะ
ปิดจบ
โอเค
จ่าเบกกี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ